เช้านี้ก็จะมาตี เหยื่อนะฮะของป้นสมอยนะครับก็มาอธิบายฟังก์ชันเหยื่อของทรงป้นสมอยกันนะครับ ที่เหยื่อส่วนใหญ่ที่เป็นใบพัดงานใบพัดแล้วหักขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อที่เขาจะไม่ได้วิ่งตรงนะฮะเขาจะไม่ลูบน้ำนะครับเขาจะใช้จิกน้ำนะฮะ เขาจะทำให้จิกน้ำแล้วเสียงดังขึ้นนะครับเพื่อเรียกปลานะครับนะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นใบพัดสเตนเลสนี่ถ้ากระทบกันจะมีเสียงกริ๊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 งนะค่อนข้างดังนะเดี๋ยวผมจะตีเป็นรูปตัว วี นะครับ เปิ้ลสมอยส่งมานะครับนี่ฟังก์ชันของเหยื่อนะครับดวงเบ็ดดวงใหญ่นะครับปลาเล็กนี่ติดยากนะฮะจะโดนก็ชะโดกับปลาช่อนไซโลนะครับ ใช้สำหรับเหมาะกับงานปลาใหญ่เท่านั้นเลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะหนักนะฮะในข้อ เสียของเขาคือหนักนะจะมีข้อดีนะครับเวลาหล่นโป๊ะปลาตัวใหญ่ฟังแล้วอิ่มนะครับเขาจะเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตีเป็นตัว วี นะครับ นะฮะตีเป็นตัว วี สักสามชั่วโมงนะครับก็จะรู้ผลนะครับเดี๋ยวมาชมผลงานกันครับว่าจะเข้าไหมนะครับ นี่คือข้อดีของเหยื่อหนักนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะครับ เวลาหล่นโป๊ะปลาตัวใหญ่ฟังแล้วอิ่มเขาจะเข้ามาไวมากเลยนะครับเดี๋ยวชมผลงานกันนะครับว่าจะได้ตัวไหม ก็มาพบกับเอกปราโมทในยามเช้านะครับก็จะมาตีเหยื่อวันนี้ด้วยกับเหยื่อของเปิ้ลสมอยนะครับจากลาดกระบังนะครับคนบ้านเองนะครับบ้านเก่าฮะ บ้านเก่าที่กรุงเทพอยู่ลาดกระบังนะครับประเวศนะครับก็จะมาเทสเหยื่อให้เพื่อนนะครับเปิ้ลสมอยนะครับ ก็จะตีเป็นตัว วี นะครับเมื่อกี้ตีตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะตีตรงนี้ต่อนะครับเป็นตัว วี นะครับก็มาชมผลงานกันนะครับ ตีเรียกเหยื่อปลาโดด้วยกับเหยื่อเปิ้ลสมอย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 ทางนี้หน่อยเปิ้ลสมอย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  โอ้ยอยู่ครับชะโดครับเปิ้ลสมอยไปแล้วเปิ้ลสมอย อยู่ไหมเปิ้ลสมอย เปิ้ลสมอยได้การโอ้ยใหญ่มาก อยู่ไหม โอ้โหหลุดไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหเปิ้ลสมอย ก็เอาเหยื่อขึ้นมาดูนะครับก็เช็คเหยื่อนะครับของเปิ้ลสมอยนะครับก็ โดนกัดสวนจากข้างหน้านะครับข้างๆเข้าอย่างนี้นะฮะ เขาเข้าอย่างนี้นะฮะก็เลยไม่โดนเบ็ดนะฮะเบ็ดอยู่ท้ายนะฮะ ถ้าเข้าท้ายก็โดนเมื่อกี้มันเข้าข้างนะครับ โอ้มฮะเข้าเข้าเข้าลำนี้นะฮะ ควบระหว่างใบพัดนะฮะ ระหว่างระหว่างใบพัดกับหัวเหยื่อนะครับ ก็เลยไม่ติดนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับผมนะฮะเอาใหม่ มันเข้าข้างนะฮะโอกาสเข้าข้างทุกเหยื่อครับถ้าเข้าข้างเนี่ยโอกาสติดน้อยมากนะฮะ ก็ปลามันชาร์จข้างนะฮะตัวใหญ่มากเลยนะ ออกอย่างเดียวเลยนะครับเมื่อกี้ออกอย่างเดียวเลยนะฮะไม่มาเลยนะมันคาบไว้นะ โอ้เสียดายมากเลยนะครับเดี๋ยวติดตามชมผลงานของเหยื่อเปิ้ลสมอยได้ใหม่นะครับ